ข่าวกิจกรรมผู้สูงอายุครั้งที่ 11 เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่เฮือน00 มีกิจกรรมในโครงการเสริมสร้างสุขภาพผู้อายุยาว จำนวนมากกว่าทุกครั้ง ย้ายจากสถานที่โฮ่งปัวมาที่ชั้นล่างเฮือน00 มีผู้มาร่วมกิจกรรมกว่า 40 คน ซึ่งแต่ละคนก็มีอายุยืนยาวตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป มีคณะทำงานสาธารณสุขบ้านราชและจิตอาสามาให้ความรู้เพิ่มทักษะการดูแลตัวเองเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วด้วย นอกจากนั้นคุณพรตะวันได้สอนการกดจุดฝ่าเท้า ต่อมาก็มีการร้องเพลงตามความถนัดและฝึกทำของชำร่วย แต่ละคนที่ร่วมกิจกรรมรู้สึกอบอุ่นซาบซึ้งประทับใจ หลายท่านบอกว่าจะมาร่วมกิจกรรมนี้อีกค่ะ
สุขีเลื่อนลมแข่งฟ้าแข่งฟ้าแข่งฟ้าแล้วมาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักคิดชมอารมณ์สุขเอ่ยพวกก้อนก็ลง